นี่
อ๋อ อ๋อ
ปึ๊บปั๊บ
เอออ๋อปุ๊บปุ๊บ
หากันตายเชื่อกู
อ๋อ อ๋อ
หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย สามหยด กว่าแม่งจะออกฤทธิ์
โอ้ยเป็นไงล่ะไวอาก้า
เฮ้ยกูไม่รู้จริงว่ะ เฮ้ยไอ้แจงมาดิ
อ้าว
เร็วๆดิ
แกว่าไงพี่
ไอ้ไอ้หนุนมายังวะ
อยู่ข้างนอกพี่กี้มันเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เข้ามา
โอ้ย จำเลยเดี๋ยววันนี้หาอะไรหนุกๆทำกันดีกว่า
อะไรอะพี่
นี่ไง
หืม
มึงถือไว้ก่อน
แล้วแซนด์วิชจะเป็นอะไรอะ
เอ้ย
ให้ผมกินเหรอ
นี่
อ๋อ อ๋อ
ปึ๊บปั๊บ
เอออ๋อปุ๊บปุ๊บ
หากันตายเชื่อกู
อ๋อ อ๋อเฮ้ยแต่มันจะดีเหรอพี่
เฮ้ย พวกกันทั้งนั้นเป็นไรวะ
ไม่แรงไปใช่ไหม
นิดๆหน่อยๆขำๆน่ะ
อืมเฮ้ยเอาตรงกลางเลยเอาไว้ตรงกลางเลย
นี่ไง นี่นะ
อืมอย่างนี้แหละ
ปั๊บ
ตัวนี้แม่งหางแม่งกุด
โอ้โหอย่างเนียนเลย
อย่างเนียน เข้าไปใส่เข้าไปเดี๋ยวค่อยๆบีบค่อยๆบีบ
ยังไม่มานะเว้ย
ยังยังพี่ยังยังยังแป๊บนึง
ปั๊บ โอ้โหเป็นไงมึงอย่างเนียน
เออ โอเคแม่งกินไม่รู้หรอก
มาแล้ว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 เหยื่อของเรามาแล้วเว้ย
ไอ้หนุนมาแล้วเว้ยหนุนมาแล้ว
เฮ้ยหนุน
อ่ะไงเพื่อน
มาแต่เช้าเลยนะมึง กินอะไรมายังวะ
ยังเลยว่ะ
นี่กูไอ้เจ๋งซื้อแซนด์วิชมาฝากเว้ย
เอาจริงเหรอ
เออ
เจ้าเด็ดเจ้าเด็ด
กินให้อร่อยเพื่อน
รับรอง ขอบคุณมากเพื่อนกำลังหิวอยู่พอดีเลยว่ะอร่อยอร่อย
เพื่อนกันทั้งนั้นจัดเลยจัดเลย
เนี่ยมันจิ้งจกนี่ว่ะ
เฮ้ย ชอบกินแซนด์วิชไส้จิ้งจกเหรอ
อร่อยป่ะเพื่อน ขำขำมึงไม่โกรธกูใช่ไหม เฮ้ย ขำขำแน่ อืมเฮ้ยให้มันเงียบเดี๋ยวเป็นเสียงจิ้งจกเนี่ย
เออเอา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 นิดหน่อยไว้เพื่อนไว้เฮ้ยไม่กินให้หมดนะ
เออ ขำเพื่อนนะ
เฮ้ย
ว่าไงพี่ก้าว
ไอ้เจ๋งทำอะไรวะ
ก็กำลังหากาแฟกินเนี่ย
โอ้ยพอดีเลย
ทำอะไรพี่
ไอ้หนุนไง
ก็ให้มันกำลังกินข้าวอยู่พี่
เมื่อวานยังไม่สะใจเลย
เอาเยี่ยวเหรอวันนี้ทำอะไรพี่ เฮ้ยพี่แต่เมื่อวานมันยังโกรธเราอยู่เลยนะ
มึงดูมึงดูมึงดู ดูแล้วจำแล้วนำเอาไปใช้น้อง
ก็โค้กปกติอะพี่
ฟ้าบ มันจะปกติได้ยังไง นี่นี่ใคร
เฮ้ยแต่เอาแต่มันจะดีอยู่วะพี่
โอ้โธ เพื่อนฝูงกันทั้งนั้นเป็นไรวะ
อ่ะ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 เอาวะเอาวะ
นี่ไอ้หนุนมึงตาย
โอ้ยไตไตจะไว
เดี๋ยวเหยาะ เหยาะนิดๆเค็มนาน
นานเหยาะนานๆ
โอ้เค็มตายห่า
ตาย ไอ้ดุนเจอแน่
แลบเย็น
รอนะรอนะ เดี๋ยวมาเอาโต๊ะเดี๋ยวเอาโต๊ะเดี๋ยวมาเอาโต๊ะ
ไปเถอะไอ้เหี้ย
กินข้าว
ลืมซื้อน้ำมาวะ
เฮ้ยหนุน
เอา
มึงกินข้าวยังไงวะไม่กินน้ำเดี๋ยวก็ติดคอตายหรอก
เออ
อืม
ลืมมาว่ะ
อ่ะนี่ดีนะกูไอ้เจ๋งอ่ะไปร้านข้างล่างมา ซื้อน้ำอัดลมมาฝากเว้ย
ว่า
เออ
กินดูกินดู
น้ำเลย
ช่ำๆเลย
โค้กใช่ไหมวะ
สดชื่นเฮ้ยเจ้าข้างล่างนี่เอง เฮ้ย
เป็นไรวะ
เจ้าเนี้ยเขาทำเค็มไปหน่อยเออ
ไม่ดีเหรอคอมึงจะได้ไม่พอกไงไอโอดีนนะเว้ย
เฮีย
อืม
ใส่น้ำปลาเหรอ
เห็นแล้วเค็มตาม เห็นแล้วเค็มตาม
เอ้ย
เฮ้ยคราวนี้กูโกรธนะเว้ย
เฮ้ยเพื่อนกันขำๆมึงไม่โกรธหรอกกูรู้
โกรธ
อืม
เอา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 กินให้หมด
เออไป
ไปแล้วพวกกูไปทำงานก่อน
เออ
ไอ้เหี้ยโง่ชิบหาย เฮ้ยเจ๋ง
เอาพี่ก้าวว่าไงพี่
นี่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 
อ๋อขอบคุณครับซื้อกาแฟผมพี่
ไม่ได้ซื้อให้มึง
เอาอะไรล่ะ
ไอ้หนุ่มไง
เอาอีกแล้วเหรอ
เออ
เอาพี่วันนี้จะเล่นอะไรมันอีกอะ
กูมีทีเด็ดด้วยวันนี้ นี่
น้ำมันพาย
พายบ้าเลยเหรอ
เอาอะไรอะพี่
ไวอาก้า
เฮ้ย
มึงรู้จักเปล่า
อย่าบอกนะว่าพี่จะใส่อะให้ไอ้หนุนกิน
ปึงปังปึงปังปึงปัง
เฮ้ยพี่ มันจะแรงไปปะวะ
เฮ้ย
เฮ้ยเราเล่นกันมันสองวันติดแล้วแล้วนี่เวียก้ามันอันตรายด้วยพี่
ใครเขาก็กินกันเปล่าวะแวก้า
เออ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 แต่บอกกันเลยนะว่ารอบนี้ผมไม่เกี่ยวนะพี่
ใจเสาะอย่างมึงอะไปไหนก็ไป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 ลุกไปไปไป
โต๊ะทำงานผมอะ
ลุกไปลุกไป
เอ้าเออ
นิดนิดหน่อยหน่อยแค่นี้เองวะ ไวก้า งานนี้มึงตายแน่ไอ้หนุน หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย สามหยด กว่าแม่งจะออกฤทธิ์ เฮ้ย หนักๆไปเลยปึงปัง นี่ โอเค ตายกูแน่ เฮ้ย
นะ
พี่หนุน คือสองวันก่อนนะกูขอโทษนะเว้ย กูไม่น่าแกล้งแรงไปเลยว่ะ อ่ะ ถือว่าเป็นการไถ่โทษแล้วกันกูซื้อกาแฟมาฝากเว้ย
แน่ใจแล้วไม่ได้ใส่อะไรมา
เออกูขอโทษกูสำนึกผิดแล้ว
เออเออเออก็ได้
อ่ะไม่เชื่อมึงลองกินดูดิ
ถือว่าเป็นเพื่อน เออไม่ได้ใส่อะไร
เออ
เออขอบคุณเว้ย
เพื่อนกันโอเค
เออ เป็นไรวะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ยมันมีอารมณ์อะไรตอนนี้เนี่ย
เฮ้ย ไอ้หนุน อะไรวะ
เป็นไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย มึงดูดิ เห็นนะ คลิปใหม่น้องเอวา ฉากเนี้ยโคตรได้เลย อย่างใหญ่มึงดูดิ เฮ้ย เฮ้ยมึงดูดิ เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหเฮ้ย เฮ้ยกำลังเข้าเอ้ย มาไอ้นี่ เฮ้ย แสดงเหมือนว่ะ เฮ้ย
เฮ้ยไอ้หนุน ไอ้หนุนเฮ้ยพี่เอาให้มันกินเยอะแค่ไหนเนี่ย พี่
อะไรกูใส่ไปนิดเดียวเอง
ใส่แค่ไหนเนี่ย
ก็ก็ครึ่งขวดเองเป็นไรวะ
ครึ่งขวด
เออ
พี่มันชักจริงแล้วเนี่ยจะตายอยู่แล้วเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยจริงเหรอวะ
เฮ้ยไอ้หนุนไอ้หนุนเว้ย
เฮ้ยไอ้หนุน
ไอ้หนุน ไอ้หนุนเว้ย
เฮ้ย
ไม่เล่นแล้วพี่ โอ้ยนิ่งอะไรเล่า เรียกรถโรงพยาบาลดิ
แล้วกูต้องทำไงอะ
เรียกรถโรงพยาบาลดิพี่โอ้ช้าเลยเนี่ย
ฮัลโหล
โอ้ตายแล้ว
มีคนช็อกครับ
ไอ้หนุนไอ้หนุนหนุน
มามาด่วนเลยนะครับ
ไอ้หนุน อุ้ยเอาไงล่ะ
เฮ้ย
ยังเล่นอยู่ไหมเนี่ย
แล้วกูจะรู้ได้ไงว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย
อืมไอ้หนุนเฮ้ยใจเย็นเพื่อนเฮ้ยใจเย็นเพื่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอามันไปโรงพยาบาลแล้ว
เร็ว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 เอาดิไป เร็วเร็วเร็วโรงพยาบาลเร็ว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 